และนี่ก็คือ Making of ของแก๊งพวกเราค่ะ
ของแก๊งพวกเรา สวัสดี
สวัสดีค่ะ พวกเรานักแสดงจากเรื่องเฟื่องนค
เฟื่องนคร
ร
สวัสดีครับผมเจเจรัฐศาสตร์บุตรวงศ์นะครับรับบทเป็นโจ้งในเฟื่องนครครับ character ของโจ้งนะครับต้องบอกก่อนนะครับว่าโจ้งเนี่ยเป็นตากล้องประจำกองนะครับผมที่บังเอิญนะต้องมาเจอกับ พี่เฟื่องต้องมาร่วมงานกับพี่เฟื่องแล้วก็เฮียกรดิตนะครับทางที่เขาเนี่ยไม่ได้อินแล้วก็ไม่ได้ชอบทางสองคนนี้เลยนะครับในช่วงแรกนะเพราะว่าไอเราเนี่ยก็เป็นคนที่แบบว่าไม่ get เรื่องซีรีส์วายไม่รู้ว่าความรักแบบนี้มันคืออะไรแล้วทำไมทุกๆคนต้องคอยแบบว่า กรีดการ์ดอะไรขนาดนั้นซึ่งไม่เข้าใจยาหยีเลยกับทูเลย
เอ้า ผิดว่า
บุคลิกส่วนตัวเป็นยังไงบ้างคะ
บุคลิกจริงๆแล้ว ก็รู้สึกว่าโจงเนี่ยก็เป็นคนที่ร่าเริงคนหนึ่งนะแต่ว่าเราก็อาจจะแบบว่า เป็นคนที่คอย support เพื่อนเนาะแต่ว่าอยู่ห่างๆให้เราให้ยาหยีกับทูเนี่ยเป็นคนอุ้มไปแต่เราจะคอยอยู่ข้างๆโอเคเวลาแบบเพื่อนแบบไม่สบายใจ รู้สึกว่าเราตั้งฉายาให้เป็นพี่โจ้งปากแจ๋ว รู้สึกอย่างนั้นนะเพราะว่าเราหลายๆคนพอมองปุ๊บแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ย อีนี่น่ารำคาญว่ะชอบ shot feel คนอื่นชอบแบบสมมติเจนนี่กำลังแบบเฮ้ยฟินอยู่เลยอ้าวช็อตอีกแล้วซึ่งเราแล้วมันต้องมีหนึ่งคนน่ะในกลุ่มเพื่อนน่ะที่ต้องแบบว่าเฮ้ยเป็นคนชอบ shot feel อะไรอย่างเงี้ยคนอื่นมันต้องมีในชีวิตจริง ใช่
แต่ว่ารักเพื่อนจริง
รักเพื่อนจริงๆไม่เคยกดไม่เคยอะไรเพื่อนเลย
เอ๊ะแปลกๆ
เรื่องจริงเอ้าเรื่องจริง
โอเคก็ไม่ได้ว่านะ
อ้าวพี่ยาหยี
สวัสดีค่ะ เจนนี่ภัทรวดีทิติวุฒิกุลรับบทเป็นยาหยีค่ะ ยาหยีเป็นแม่ค้าขายแม่ค้าออนไลน์ค่ะขายครีมเพื่อเปย์ ด้อมก่อเฟืองค่ะ ก็ อย่างว่าเนาะเวลาเราเหมือนกับว่ายาหยีเหมือนเป็นตัวแทนคนหนึ่งที่เราเป็นสาววายเหมือนเป็นแฟนคลับที่เรารู้สึกว่าเวลาเราจิ้นใครสักคนหนึ่งเราสามารถที่จะทำทุกอย่างเพื่อที่จะให้ด้อมของเราเนี่ยเติบโตได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ยาหยีรู้สึกว่า เขาเรียกอะไรนะอ๋อแล้วก็ยาหยีเป็นคนที่สนิทเราจะเป็นผู้หญิงคนเดียวในแก๊งของเพื่อนกรมท่าด้วย อันนี้ปากแจ๋วไปแล้วยาหยีกรี๊ดเก่งค่ะ <laughs> งงมากอยากจะบอกกรี๊ดทั้งเรื่องกรี๊ดจนเสียงแหบค่ะ แล้วก็ อะไรนะจิ้นก่อเฟื่องในสุดท้ายยังไงคะเพื่อนเราไปรักกับพี่เฟื่องซะเองงงมาก
ครับผมสวัสดีครับผมแบงค์ธนาทิพย์ศรีทองสุขนะครับรับบทเป็นทูครับ character ทูนะครับก็จะเป็นผู้ช่วยหมอ เป็นเพื่อนคนสนิทของกรมท่าเลยที่เวลาแบบกรมเขามีอะไรเขาจะเล่าให้ทูฟังเป็นคนแรก ซึ่งเขาเชื่อว่าทูเป็นคนที่เก็บความลับเก่งที่สุดในกลุ่มครับผมใช่ ก็เก่งครับก็บางเรื่องไหนที่กรมบอกว่า อย่าไปบอกเพื่อนอีกสองคนทูก็ไม่พูดครับผม
แล้วสุดท้ายรู้ไหมเพื่อนสองคนรู้ไหม
ใช่ รู้เองเพราะว่ากรมเขาโปเองใช่
แบบล็อตตัว
ใช่แต่ถ้าแบบจะมารู้เพราะว่าเราบอกยังไม่มี
ใช่กลมร้อนตัวบ่อย
อ๋อ
แน่นอนใช่
อ๋อ
ผู้กุมความลับนะคะ
ใช่เป็นแบบที่ปรึกษาเพื่อนแบบที่ปรึกษาอันดับหนึ่งแล้วกันเรียกว่าอันดับหนึ่ง
เพราะว่ารู้คนแรกว่ากลมชอบพี่เฟื่อง
ใช่
ใช่
อ๋อ
ใช่
รู้แบบแรกๆเลยว่าแบบพี่เฟื่องกับกรมชอบกันแต่เขาก็
ไปรู้กัน
เฉยๆอ่า
ไปรู้กลางคาเฟ่
แต่เขาก็ติดแซวนะที่เราดูเนาะก็แอบแซว
ใช่เป็นแบบ
ประมาณไอ้
กวนๆ เป็นแบบขี้กวนขี้แซวอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อะไรอะอะไรนะเอาใหม่เนาะ
อะไร
เฮ้ยไหนเล่าสิ
มันว่า
อะไร
เกิดอะไรขึ้น
อะไรนะ มันว่าอะไรนะ
ยาสหรัฐส่วนตัวเป็นอะไรคะ
อ๋อเป็น
อ๋ออยากหาคุณตัว
เป็น เขาเรียกว่าอะไรนะถ้าพูดแบบให้มันดูแบบดูดีอ่ะ
แล้วจะมีเยอะ
เออรถจักรยานยนต์จักรยานยนต์จักรยานยนต์
เออ
เออ
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ยวันหลังไอ้ทูคุณเอามาอวดพวกเราบ้างสิ
เออเราไม่เห็นคุณขี่
นี่ไม่ได้เห็นนะเนี่ย
นี่
เออ
ทุกคนก็จะได้เห็นไปแล้วใน EP 3
อ๋อ
ใช่เพราะว่าขับรถนั้นไปทำงานนะ
อุ้ย
เอ้ย
เอา
วิสวัสดีครับพี่เฟื่อง
อันนี้ค่ะไม่แล้วตอนแรกเราตกใจด้วยนะคือแบบตอนแรกก็มองไม่ออก
เรากำลัง มองไม่เห็นตัวอะไรตะคุ่มตะคุ่ม
มองไม่เห็นว่าเป็นใคร เออตกใจจริง
ป่ามาแค่นี้แหละ
แล้วเราพี่เฟื่องเลยพี่
อ้าว
อ้าว
เฟื่องพอ
ไปแล้ว
ๆพี่เฟื่องนคร
พี่เฟื่องไปแล้วครับโชคดีครับผม
อ่ะพี่เฟื่องค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับแค่นี้แหละ
ครับผม
จริงๆอ่ะชอบหลายซีนแต่ว่าถ้าพูดเป็นภาพรวมว่าเวลาเรารวมกันสี่คนอ่ะมันจะมีความ เหมือนเมาส์จริงอ่ะ
อืม
นึกออกไหมอารมณ์แบบอ่ะอย่างล่าสุดที่ไปที่ถ่ายกันมาที่เป็น feel เหมือนร้านกาแฟอะไรเงี้ยที่แบบว่า
อ๋อ
สองคนนี้เขากรี๊ด อะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็
อีกแรกปะ
EP แรกก็ด้วยแต่เสียดายที่ไม่มีพี่ทูอ่ะดิ
เออ
ถ้ามีพี่ทูก็คือจะเมาส์มันกว่านี้
ที่ดูติดงาน
แต่มันจะออกมาเป็นลักษณะแบบ เวลารวม
เพื่อนจริง
แบบเพื่อนจริงๆใช่มันก็จะมีความแบบเฮ้ยเออมันเกิดมันแบบอยู่ดีๆมันก็ เขาเรียกอะไรวะ
มีเรื่องพูดเองแบบ
เออมันมีเรื่องพูดเองอ่ะ
ไม่ได้คิดมาก่อนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่เราก็รู้สึกว่าเออสนุกดีเวลาแบบว่าอยู่ด้วยกันมันอัตโนมัติอะเนาะว่าแบบเฮ้ยอีนี่ช็อตไอคนนี้เสริมไอคนนี้ด่าไอคนนี้งงอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะสวนกันไปเรารู้สึกว่าเออมันเป็นเคมีที่น่ารักดีนะครับสำหรับแบบเราก็รู้สึกว่าเออดีใจที่ได้แบบว่าได้มาร่วมงาน
ใช่ เอาจริงอันเนี้ยแอบรู้สึกว่าเหมือนของพวกเราอ่ะบทมันยังไม่มีความแบบดราม่าขนาดนั้นอาจจะแบบไม่ได้ยากในมุมของ การแสดงแต่หนูรู้สึกว่าเอาว่าแต่ถ้าเกิดยากอาจจะเป็นซีนที่แบบว่าสมมติเราต้องถ่ายด้วยกันหลายๆคนแล้วมันต้องแบบมีการเดินมีการอะไรเงี้ยอาจจะว่าอาจจะยากในการที่แบบว่า
ครับ
blocking แค่นั้นเองอะไรเงี้ยค่ะ
เออ
ไม่ค่อยถนัดเรื่องเมาเลยค่ะ
เหมือนกันค่ะ
<laughs> ยังไงคะถนัดไหมคะ
ให้พี่แบงค์ก่อนไหม
พี่แบงก์ก่อนเลยค่ะ
พี่แบงค์ก่อนสิ
เมาอะไรดีครับก็ไม่ค่อยจะมีอะไรเมาหรอกครับ
ใช่สิคุณหลับ
ก็
เอาวิ
เออ
อันเนี้ยอะไรเขาเปิดศึกก่อนเลยงงมาก
อุ้ย ว้าก็เห็นเราเอาทุกคนต้องพักผ่อนเนาะ
อืม
เออ
พูดถึงตัวเองแล้วกันมันเหมือนผมมาเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เขาไม่เหมือนไม่ได้มาถ่ายครับเหมือนมาแบบพักผ่อน
อืม
เพราะว่าแบบการถ่ายเหมือนเป็นเวลาว่างงานหลักก็คือแบบมากินแล้วก็นอน
ใช้งานลองเป็นถ่าย
ใช่งานรองคือการแบบถ่ายงานอะไรอย่างเงี้ยงานหลักก็คือ
อ้าว
กินข้าวครบสามเวลานะเวลามากองจะเป็นแบบ กินข้าวครบสามเวลา
อืม
อนามัยแบบ มากๆแล้วก็นอน
ไม่แต่หนูว่าห้าเวลาเช้าของหนูเช้าก่อนเที่ยงเที่ยงก่อนเย็นเย็น
อย่างล่าสุดก่อนที่ทุกคนจะเห็นว่าเรามานั่งถ่ายนี้ผมก็เพิ่งตื่นมา
อืม
ถ่ายอันนี้ให้ทุกคนดูนะครับ
ใช่
ครับ
ก่อนหน้านี้ผมก็กินแล้วก็นอนมาครับใช่
จุดมุ่งหมายจุดประสงค์ชัดเจนเนาะ
ใช
ก็คือเรื่องจ่ริงเลย
ควรจะย้ายของตัวเอง
อ๋ออันนี้เราคิดเองนะก็คือพี่โจ้งปากแจ๋ว
อ๋อปากแจ๋ว ยาหยีกรีดเก่งค่ะ
ทูเรียบร้อยครับเออ
โอ
นี่
้
จบ
รออยู่เลย
จบเลยใช่
คนเรียบร้อย
ทูเรียบร้อย
นี่แหละถูกต้อง
อืม จะบอกว่าทำไมถึงได้ฉายานี้เพราะว่าฝึกขับอยู่ครึ่งชั่วโมงก่อนเข้าฉาก
งง อืม
แล้วเป็นรถที่เป็นรถแบบคาร์ดอ่ะ
อืมอืม
ทุกคนก็จะรู้ว่ารถคาร์ดเป็นรถที่ขับยากสำหรับคนที่ไม่เคยขับนะ
นี่ก็ไม่เคยขับ
อืมใช่ คือจะเล่าให้ฟังนิดนึงว่าก่อนหน้านั้นเขาทีมงานก็ถามว่าเออจะมีฉากขี่รถแบบมอเตอร์ไซค์นะแบบอยากได้รถแบบไหนเนี่ยผม
อืม
อ่าฮะ
ว่าอ๋อ auto เลยครับ auto only ครับผมเพราะว่าผมขับอย่างอื่นไม่เป็น
อ๋ อ อืม
พอมาถึงวันจริงอ๋อรถคาร์ด
<laughs>
แล้วผมก็ต้องไปฝึกขับก่อน
ทีมงานก็คือช็อตท้าทาย
แต่มันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้น แต่แค่ผมไม่เคยแล้วแหละถ้าคนเคยมามันก็อาจจะง่าย
อืม
ใช่แล้วมันดูเข้าเหรอหรืออะไร
ครับ
พลังบวกในด้านความคิดค่ะ รู้สึกว่าความคิดเป็นสิ่งแรกที่ทำให้คนเราอะ มีแรงขับเคลื่อนไม่ว่าจะเป็นถ้าเราคิดดีมันก็ไปทางบวกถ้าเราคิดลบมันก็ไปทางลบรู้สึกว่า สำหรับหนูเราแค่เราบอกว่าเราไม่ได้ให้มองแบบว่าโลกสวยทุกอย่างแต่อยากให้มองแบบ อย่าไปมองอะไรแล้วแบบว่าสมมติเรารู้สึกว่าเราทำสิ่งนี้ทำไม่ได้อย่าไม่อยากให้มองอย่างนั้นอยากให้มองว่าเราสามารถทำได้ทุกอย่างมันเป็นไปได้ถ้าเกิดเราความพยายามอยากให้ คิดบวกคิดบวกกับว่าให้พลังงานให้กำลังใจกับตัวเองเยอะๆค่ะ
เราได้มีการคิดบวกไปแล้วเราก็ขอเป็น
คิดคูณคิดหารอ๋อ
เฮ้ยโดนดักมุก
เอาเหรอ
แล้วคาดไม่ถึงเลยนะว่าจะเล่นมุกนี้ นี่คือพลังบวกอย่างหนึ่ง เราขอเป็นเรื่อง ขอมอบความมั่นใจแล้วกันนะครับเพราะว่าทุกวันนี้นะครับ2024
อืม
2567 เนาะเราก็มีความเปิดกว้างมากขึ้นนะครับในทุกเรื่องเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น เพศหรือว่าการแต่งกายนะครับผมอะไรก็ตามที่ คุณไม่มั่นใจเนี่ยผมรู้สึกว่าผมก็เป็นคนหนึ่งนะที่เคยไม่มั่นใจทุกๆคนก็ต้องมีความไม่มั่นใจแหละแต่ผมรู้สึกว่าถ้าเราเชื่อมั่นแล้วก็ รักในตัวเองแล้วก็ภูมิใจในตัวเองแล้วอ่ะก็ผมอยากให้ทุกคนเนี่ยกล้าที่จะทำในสิ่งที่ตัวเองมั่นใจแล้วก็เปิดเผยออกมาให้ทุกคนรอบข้างได้รู้นะครับอย่าไปเก็บมันไว้คนเดียวนะครับเรามีความกล้ามีความมั่นใจเราก็ต้อง นะ โชว์ให้ทุกคนได้เห็นเพราะว่าเราก็เป็นคนที่ ดูดีคนนึงถูกไหม
เออ
นะครับ นั่นแหละสู้ๆนะครับทุกคน
โอเคค่ะสุดท้ายค่ะทุกคน
นะครับก็ ประมาณนั้นนะครับก็เหมือนเพื่อนๆนะครับผม
เอ้ย
อ่ะ
หยอกหยอกหยอก ครับผมสำหรับผมก็อยากจะ ให้พลังบวกในการเรื่องการใช้ชีวิตแล้วกัน เพราะว่าก็ยกตัวอย่างจากประสบการณ์ตรงคือผมเป็นคนที่อยากตื่นมาใช้ชีวิตในทุกๆวัน ไม่ว่าจะแบบว่าเมื่อวานไม่ว่าจะเจอเรื่องไม่ดีหรือเรื่องดีอย่างเงี้ยเราก็คิดว่าเราอยากจะตื่นมาใช้ชีวิตต่อไปให้แบบให้มันคุ้มอ่ะทุกคนอันนี้ก็ไม่รู้ว่าคนอื่นเขาจะคิดยังไงแต่สำหรับผมผมเกิดมาแล้วผมอยากจะใช้ชีวิตตัวเองให้มันคุ้มที่สุดนะครับ ใช่คือก็อยากให้ทุกคนแบบ ให้กำลังใจด้วยแหละว่าแบบไม่ว่าจะเจอเรื่องอะไรมาก็ ตื่นมาหากิจกรรมอะไรทำที่ตัวเองมีความสุข ครับอย่างเช่นผมตื่นมาก็แค่ตื่นมาได้กินอ่ะแค่ตื่นมารู้สึกว่าจะได้กินข้าวในแต่ละวันอ่ะผมก็มีความสุขแล้วอ่ะ อันนี้คือสิ่งที่ผมคิดแบบง่ายๆเลยนะใช่ครับก็อยากให้ทุกคนแบบลองดูว่า ในแต่ละวันทุกคนแบบอยากใช้ชีวิตแบบไหนก็ใช้ให้เต็มที่ครับ โอเคครับผมทุกคนก็สุดท้ายนี้ก็อยากจะฝากพวกเราด้วยแก๊งกรมท่าชื่อแก๊งแบบชื่อแก๊ง
แก๊งกรมท่า
ไม่ค่อย ชื่อแก๊งกรมท่าแล้วกันก็จะมีทูมีโจ้งมียาหยียังไงก็ฝากด้วยนะครับผมแก๊ง support เพื่อน ตอนนี้ก็เนื้อเรื่องกำลังเป็นยังไงครับในเรื่องในตอนนี้
อ่ะฮะ อ๋อ ตอนนี้นะคะเนื้อเรื่องกำลังเข้มข้นค่ะจะบอกว่าใครว่าตอนนี้สนุกแล้วตอน EP ต่อๆไปสนุกเข้มข้นยิ่งกว่าเดิมแน่นอนค่ะแล้วก็ อ่ะ
นะครับผมก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับสำหรับเฟื่องนครนะครับ City of Star นะครับ on air ทางช่องวัน31นะครับเวลา 4 ทุ่ม 15 นาทีนะครับแล้วก็สามารถรับชมแบบเวอร์ชัน uncut นะครับได้ที่แอปพลิเคชัน iQIYI หรือว่า www.iq.com นะครับเวลา 23:15 น.หรือว่า 5 ทุ่ม 15นะจ๊ะทุกคนฝากพวกเราด้วยนะครับ
เย่
วันที่เธอ